เรื่องนี้ถ้าผู้นำฝ่ายค้านท่านอ่านหรือมีผู้อภิปรายผมก็ต้องขอใช้สิทธิ์ในการประท้วงอย่างเต็มที่ผมไม่ยอมครับ
ผมได้ข่าวมาว่าท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับท่านได้ รับโทรศัพท์จากดูไบนะครับ ท่าน โดนแทรกแซงจากต่างประเทศต้องให้บรรจุ เรื่องของสถาบันเข้ามาผมรับไม่ได้วันนี้ถ้าหากกล่าวถึงสถาบันผมก็ยังขอปกป้องสถาบันอันเป็นที่รักของประชาชน
ดิฉันมองว่าท่านประธานควรจะทำหน้าที่ให้เป็นกลางเวลาทางฝ่ายค้านพูด นะคะท่านให้พูดเต็มที่เลยแต่พอทีทางฝ่ายรัฐบาลพูดเนี่ยทางท่านไพบูลย์กำลังพูดอยู่เนี่ยท่านบอกพอได้แล้วนะคะจะขอประท้วงท่านประธานนะคะ
กับผมนายไพบูลย์นิติตะวัน ญัตติที่นำเสนอมานั้นมีข้อความที่มีปัญหา ซึ่ง ไปเกี่ยวข้องกับสถาบัน ดังนั้นกระบวนการที่พยายามที่จะให้แก้ไขนั้นก็ได้ดำเนินการกันไป โดยที่ท่านประธานก็ได้ดำเนินการด้วยแต่ก็ได้รับการยืนยันจากพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ประสงค์จะแก้ไขญัตติดังกล่าว งั้นผมจึงไม่มีหนทางอื่น จึงต้องทำเสนอเป็นญัตติด่วน เพื่อขอให้สภาผู้แทนราษฎรมีมติขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยปัญหาหน้าที่และอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบ วงเล็บสองนะฮะเพื่อที่จะดูว่า ญัตติที่ปรากฏข้อความที่นำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการเมืองนั้นสภาจะมีอำนาจจะดำเนินการได้หรือไม่ ผมเห็นว่าการกระทำดังกล่าวนั้น มีปัญหาครับเพราะว่าเป็นการกระทำต้องห้าม ที่ เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไทยวินิจฉัยให้ไทยรักพรรคไทยรักษาชาติยุบพรรคนะฮะ เป็นปัญหาอย่างยิ่งว่าถ้าปล่อยให้ ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้อ่านญัตติที่มีปัญหานั้นแล้วก็ได้มีผู้อภิปรายนำญัตติดังกล่าวโดยอ้างว่าญัตติได้บรรจุถูกต้องแล้วโดยท่านประธานอนุญาตแล้วจึงมีสิทธิ์ที่จะอภิปรายผมว่าเรื่องจะไปกันใหญ่ท่านประธานเพราะว่าในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าการใช้สิทธิและเสรีภาพในการกระทำการใดๆของพรรคการเมือง
สรุปครับ คุณไพบูลย์นะสรุปครับ
ครับ
คนคนละประเด็นในวันนี้
ย่อมต้องตั้งอยู่บนตระหนักความรู้ว่า
ครับ คุณไพบูลย์นะ
จะใช้ ครับก็จะ
คุณไพบูลย์สรุปได้ครับ
สรุปผมขออนุญาตท่านประธานว่า
วันนี้วันนี้เป็นเรื่องอภิปรายไม่วางใจแล้วครับ
ครับเดี๋ยวท่านประธานให้ผมสรุปผมยังไม่ได้สรุปเลยครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ
พออนุญาตให้ท่านได้อภิปรายพอสมควรนะครับ มิฉะนั้นสี่วันจะไม่จบนะครับ
สรุปก็คือว่า ญัตตินี้เกี่ยวข้องกับวันนี้แน่นอนนะฮะดังนั้นผมก็ต้องขออนุญาตที่ต้องกราบเรียนท่านประธานว่า เรื่องนี้ ถ้าผู้นำฝ่ายค้านท่านอ่านหรือมีผู้อภิปรายผมก็ต้องขอใช้สิทธิ์ในการประท้วงอย่างเต็มที่ผมไม่ยอมครับให้ใครนำสถาบันมา ครับท่านประธาน
ครับพอแล้วครับ
ครับกราบเรียนท่านประธาน สภาที่เคารพครับผมนายศิระเจนจาคะ ผมได้ข่าวมาว่าท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับท่านได้ รับโทรศัพท์จากดูไบนะครับก็ต้องให้บรรจุมาให้ได้นะครับผมว่าเรื่องนี้ท่านผู้นำฝ่ายค้าน ท่าน โดนแทรกแซงจากต่างประเทศต้องให้บรรจุ เรื่องของสถาบันเข้ามาผมรับไม่ได้วันนี้ถ้าหากกล่าวถึงสถาบันผมก็ยังขอปกป้องสถาบันอันเป็นที่รักของประชาชนนะครับก็
ครับ ครับ
ฝากว่าถ้าผิดข้อบังคับหรือเอ่ยถึงสถาบันผมขอประท้วงครับท่านครับขอบคุณครับ
พอสมควร ครับ เป็นเป็นเป็นหน้าที่ผมดูแลเองครับ
ท่านประธานคะท่านประธานคะ
ครับจบครับอย่างไร
ท่านประธานคะเมื่อกี้ดิฉันยกมือท่านประธานไม่มองอะค่ะท่านประธานคะ ดิฉันขอประท้วงท่านประธานนะคะ
ผู้นำ ผู้นำฝ่ายค้านครับเชิญครับครับ ครับกราบเรียน
ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ
มีอะไรครับ
ดิฉันยกมือท่านไม่ดิฉันพูดอีกแล้ว
ประท้วงเรื่องอะไรครับ
ค่ะ
ประท้วงเรื่อง
ประท้วงท่านประธานข้อเก้านะคะดิฉันมองว่าท่านประธานน่ะควรจะทำหน้าที่ให้เป็นกลางเวลาทางฝ่ายค้านพูด นะคะท่านให้พูดเต็มที่เลยแต่พอทีทางฝ่ายรัฐบาลพูดเนี่ยทางท่านไพบูลย์กำลังพูดอยู่เนี่ย ท่านบอกพอได้แล้วนะคะจะขอประท้วงท่านประธานนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันมีญัตติเป็นเรื่องสำคัญแล้ววันนี้เนี่ยรัฐสภากลายเป็นเวทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ในการเปิดให้จับจ้วงสถาบันเป็นเรื่องสำคัญท่านประธานต้องฟังฝ่ายรัฐบาลด้วยนะคะ
ครับ ฟังทุกฝ่ายครับสลับกันครับไม่เป็นข้อประท้วงครับเชิญเชิญผู้นำฝ่ายค้านนะ
การที่ว่า ท่านประธานวินิจฉัยข้ออายตินั้นเป็นเพียงว่าถูกต้องตามข้อบังคับครับ แต่ผมท้วงไว้ว่ายตินี้มีข้อความที่มีปัญหาอย่างขัดต่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่มีผลผูกพันทุกองค์กรครับ ผูกพันรัฐสภาด้วยดังนั้น ผมต้องขออภัยท่านประธานอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กล่าวไว้ว่าหากผู้ประท้วงก็ขอให้อย่าประท้วงผมต้องขออนุญาตครับผมต้องขอใช้สิทธิประท้วงเพราะผมไม่ยินยอมอย่างยิ่งที่จะให้บุคคลใดสมาชิกผู้ใดจะมากล่าวถ้อยคำใดๆที่เป็นการขัดฝ่าฝืนต้องห้ามตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้ ผมจึงต้องขออภัยถ้าผมประท้วง แล้วท่านประธานไม่ให้ผมประท้วงผมอาจจะต้องประท้วงท่านประธานอีกต้องขออภัยด้วยความเคารพครับ
ผมไม่มีเอ่อ ครับ
แต่ว่า ผมเป็นคนยื่นเรื่องกรณีเรื่องไทยรักษาชาติครับ
ครับ
ดังนั้น
ท่านประธานครับ
พอสมควรครับ
ครั้งนี้ ก็ผมบอกว่า
อนุญาตให้
ท่าน
เตือนด้วย
ชี้แจง
ประธานครับ
ความหวังดีครับถ้าไม่ฟังท่านก็พูด
อนุญาต
ท่านประธานครับ
นะอภิปรายครับขอบคุณครับ
อนุญาต